สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนมาดูวิธีการปะยางแบบบ้านๆนะฮะ อันนี้เป็นเราจะปะใส่แผลเก่านะ แผลเก่า นี่ฮะ สาเหตุที่มันรั่วแผลมันเหมือนกับงูกัดเลยครับเพื่อนๆ <laughs> มีสองรูเลย ก็เพราะว่ามันโดนตะปูทิ่มนะฮะนี่ฮะตะปูเศษตะปู โดนตะปูทิ่มครับ มาดูกันว่าเราจะปะอยู่ไหม การปะผมเอาแบบบ้านๆเนี่ยฮะ อันนี้เป็นใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กเนี่ย มาขูดทำความสะอาดหน้าแผลที่เราจะทำการปะครับ เอาบริเวณรอบแผลนะ อันนี้คือจะปะทับแผลเก่าเลยนะฮะ การปะนั้น การปะทับแผลเก่าเนี่ย มันก็ปะได้ครับเพื่อนๆแต่ต้องดูหน้างานด้วยนะ ต้องดูยางด้วยว่าเฮ้ยยางที่มาเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่จะปะได้ไหม ถ้าหากยางมันอยู่ในสภาพที่ปะไม่ได้เนี่ย ก็จะไม่ปะนะ เพราะว่าปะไปแล้วมันก็ไม่อยู่มันเสียเวลาทิ้งเฉยๆครับ การทำความสะอาดหน้าแผลจะทำความสะอาดบริเวณรอบแผล แผลนี้มันเป็นแผลทิ่มแทง เป็นแผลเป็นรูนะฮะ รูขนาดเล็กๆเนี่ย เราก็สามารถขูดตรงบริเวณหน้าแผลได้ ถ้าหากแผลที่มันเป็นรูฉีก รูขาดฉีกเนี่ย เราพยายามอย่าไปโดนแผลนะ เพราะว่า มันจะฉีกไปกันใหญ่นะฮะ อันนี้คือ มันไม่สามารถเติมลม แล้วตรวจเช็ครอยรั่วได้นะ ฮะเพราะว่าเติมเข้าไปมันก็ออกรูนี้เติมเข้าไปแบบออกอย่างรวดเร็วเลยนะ ก็เลยไม่ได้ ตรวจเช็คว่ามันมีรั่วกี่รูเดี๋ยวก็ต้องปะรูนี้ซิก่อน ถึงจะเช็ครูต่อไปนะครับเพื่อน เนี่ยฮะ พอทำความสะอาดหน้าแผลเสร็จ แล้วก็ปัดเป่าทำความสะอาดนะฮะ ใช้ลมปากเนี่ยเป่าเอา อย่าให้มีดินอยู่ตรงนี้นะ ถ้าหากมีดินอยู่เนี่ย มันจะทำให้มันปะไม่อยู่ครับ เพราะว่า ดินกับกาวโดนกันแล้ว มันไม่ค่อยอยู่ กาวที่ผมใช้เป็นกาว 3K นะครับเพื่อนๆ ก็เอาลูบใส่หน้าแผลไป แบบนี้เลย บางครั้งมันก็ปะไม่อยู่ บางครั้งมันก็ปะอยู่นะไอ้แผลพวกนี้ ต้องหยุดดูที่หน้ายาง หน้างานดูที่ยางด้วย ส่วนมาก ในเมืองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนนะ เพราะว่างานมันเยอะมันไม่มีเวลา ในการปะนะ การปะกับการเปลี่ยนเนี่ยมันใช้เวลาต่างกันนะ เปลี่ยนเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียว ถ้าเป็นล้อหลังรถพวกนี้เนี่ยถ้าหากสลักแกนในพวกแกนล้อมันออกง่ายๆเนี่ยไม่เกิน10 นาทีเสร็จนะครับ ส่วนปะยางเนี่ยหนึ่งมันต้องเสียเวลาหารอยรั่ว สองมันต้องมาเสียเวลาเนี่ยฮะในการ ขูด ทำความสะอาดแผลแล้วก็เสียเวลาในการปะนี่แหละ รอสติมแห้งนี่แหละฮะ การวางสติมเนี่ยเราต้อง วางให้ปากแผลมันอยู่บริเวณตรงกลางของสติมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่า เวลามันยืดหรือเวลาเราสูบลมเข้าไปยางมันยืดออกเนี่ยมันจะได้อยู่นะ ไม่ใช่เอาแผลเนี่ยมาใส่ตรงริมของสติมนะมันอยู่ไม่ดีนะฮะเพื่อนๆ ถ้าปะอยู่ก็อยู่ได้แป๊บเดียว หลังจากนั้นก็ใช้ หาอะไรก็ได้มารีดหน้าสเต็มเนี่ยเพื่อที่จะ หนึ่งเลยรีดกาวฮะให้กาวมัน แห้งเร็วนะฮะเพราะว่ากาวมันโดนรีดไปรีดมามันก็จะแห้งเร็วสองเพื่อที่จะให้สติมเนี่ยมันแน่นนะครับมันแน่น มันติดกับกาวได้แน่นดี หลังจากที่เรา รีดเสร็จนะเราก็ต้องแกะไอ้แผ่นพลาสติกนี่ออกถ้าหากเราไม่แกะแผ่นพลาสติกออกนะหลายคนมือใหม่เลยไม่แกะแผ่นพลาสติกออกเวลาเติมลมเข้าไป ไอ้ตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยมันจะติดกับ แผ่นปะยางคือมันแผ่นในพวกนี้เขาทำมาแน่นมากมันจะติดกับแผ่นปะยางพอเราเติมลมเข้าไปปุ๊บมันจะทำให้มันดึงสติม ดึงตรงขอบสติมเนี่ยให้ขอบสติมมันอ้าแล้วทีเนี้ยมันก็จะปะไม่อยู่เพราะฉะนั้น เราต้องแกะออกนะฮะเพราะว่าสติมเนี่ย มันจะยืดขยายไม่ได้ถ้าหากมียางไอ้พวกนี้อยู่ พอเคาะออกแบบนี้การเคาะเนี่ย ฮะการที่จะเอาแผ่นอันนี้ออกก็เคาะออกเลยเคาะให้มันแตกนะตรงกลางนะแล้วก็ดึงออกดึงออกเลย ถ้าหากใครไม่อยากดึงออกเราเคาะให้มันแตก จนทั่วก็พอนะฮะ แล้วก็ประกอบเข้าไปเลยเพราะว่า เวลาเราเติมลมเข้าไปยางสติมมันก็จะยืดตัวออกได้นะฮะถ้าหากเราเคาะ แต่อันนี้ก็เพื่อเป็นการอันนี้เราก็ดึงออกเลยฮะ ยอมเสียเวลาดึงนิดหน่อย พอดึงเสร็จปุ๊บใช่ว่าจะเสร็จเลยนะเราก็ต้องมาย้ำอีกทีนึงนะฮะ ใช้มือนี่ย้ำอีกทีนึง ย้ำแบบนี้เลย ยืดนะเหมือนกับการนวดนะ เหมือนการนวดเพื่อวอร์มร่างกายเพื่อให้ยืดเส้นยืดสายรอก่อนที่เราจะเติมลมอย่างเงี้ย นี่ฮะ พอเราอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็เติมลมได้เลย นี่ฮะ รั่วอีกรูนึงนะฮะ ถ้าหากมันรั่วหลายแผลแบบนี้คือ ก็ต้องดูที่หน้าแผลว่าเราจะปะต่อได้ไหมนะฮะ จะปะต่อได้ไหม นะฮะ แผล มันโดนตะปู อ่ะ เดี๋ยวจะปะต่ออีกแผลหนึ่งนะฮะ โอ้ หลายแผลเลยนะ ประมาณ 2-3 แผลเนาะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เราจะไม่ปะนะครับ เราจะไม่ปะ คือเปลี่ยนใหม่ได้เลย เพราะว่า หนึ่ง เสียเวลานะครับ หนึ่ง เสียเวลา เอาง่ายๆ เสียเวลา สอง ปะหลายแผลเนี่ย มันก็เท่ากับ ราคามันใกล้เคียงกับเปลี่ยนยางใหม่แล้ว เพิ่มเงินอีกไม่กี่สิบบาทเนี่ย มันก็เปลี่ยนยางใหม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนยางใหม่ได้เลยนะฮะ อันเนี้ย แผลที่เราปะเนี่ยอยู่นะฮะ อยู่แน่นอนนะฮะ ดูจากสภาพแบบนี้เนี่ยคืออยู่แน่นอนไม่มีปัญหานะฮะ เนี่ยฮะ ถ้าหากยางมันแผ่นสติมมันยุ่นมันลุ่ยไปหมดเนี่ย คือมันปะไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่ แต่ถ้าหากสติมเป็นแบบนี้เนี่ยปะอยู่แน่นอน แต่อันนี้มันหลายแผลเกินก็เปลี่ยนใหม่เลยฮะ เสียเวลาครับ ยางพวกนี้ก็ เป็นยางลายวิบากนะ มันบางหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะปาดไอ้ตัวเก่าเนี่ยลอง เพื่อ ลดต้นทุนนะฮะลดต้นทุนหรือ งบประหยัดไปก่อน แล้วก็ปาดยางรองเอา ช่วยได้ในระดับหนึ่ง